จังหวัดเชียงใหม่และลำพูนเป็นสองเมืองสำคัญในพื้นที่ภาคเหนือที่มีความโดดเด่นทางด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และเป็นศูนย์กลางความเจริญในทุกด้าน ติดอันดับเมืองน่าท่องเที่ยวระดับเอเชีย และยังเป็นประตูการค้าการลงทุนสู่สากล แต่ที่ผ่านมาพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และลำพูนกลับต้องประสบปัญหาน้ำอย่างต่อเนื่อง ทั้งการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค การขาดแคลนน้ำด้านการเกษตร ซึ่งทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นโดยมีพื้นที่ขาดแคลนน้ำถึงกว่า สี่หมื่น ไร่ในแต่ละปี ที่สำคัญคือปัญหาอุทกภัย โดยเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รวมมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจถึงกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ปัญหาด้านคุณภาพน้ำในแม่น้ำปิง ทั้งในคลองแม่ข่าบริเวณตัวเมืองเชียงใหม่ และในลุ่มน้ำสาขาในจังหวัดลำพูน และปัญหาความเสื่อมโทรมของป่าไม้ ป่าต้นน้ำที่เกิดจากไฟป่า การบุกรุกทำลายป่าเพื่อสร้างที่อยู่อาศัย ทำไร่ หรือเก็บของป่า ซึ่งล้วนแต่เป็นสาเหตุของปัญหาน้ำทุกด้าน คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ มอบหมายให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ จัดทำแผนแม่บทการแก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่อย่างเป็นระบบ กำหนดพื้นที่เฉพาะ หรือ Area Base ทั้งหมด หกสิบหก พื้นที่ ตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ และกำหนดให้มีการจัดทำแผนบรรเทาอุทกภัยในเชิงพื้นที่อย่างเป็นระบบในระดับลุ่มน้ำและพื้นที่วิกฤตทุกพื้นที่ด้วย ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่และลำพูนเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญ มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง เป็นหนึ่งใน หกสิบหก พื้นที่ที่มีปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งอยู่ในเกณฑ์สูง จึงต้องเร่งดำเนินการหามาตรการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจึงได้ศึกษาโครงการศึกษาแผนหลักแบบบูรณาการ เพื่อการบรรเทาอุทกภัยและภัยแล้งพื้นที่เฉพาะ Area Base เชียงใหม่ลำพูนขึ้น เพื่อวิเคราะห์แผนแม่บททั้ง หก ด้านในเชิงลึก รวมถึงทบทวนพื้นที่ Area Base ให้สอดคล้องกับบริบทในปัจจุบัน บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นรูปธรรม มีความยั่งยืนทางมิติวิศวกรรม เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม รวมทั้งการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจากการวิเคราะห์เบื้องต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พื้นที่ Area Base เชียงใหม่ลำพูน ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตำบล สิบเก้า อำเภอ มีพื้นที่ที่มีปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยในอำเภอแม่แตง ด้านท้ายน้ำของอ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชน ลงมาต่อเนื่องกับพื้นที่ราบริมน้ำแม่งัด มาบรรจบกับที่ราบริมน้ำปิง บริเวณตัวเมืองเชียงใหม่ จนถึงอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน และส่วนที่สอง บริเวณลุ่มน้ำสาขาแม่ลี ตั้งแต่อำเภอทุ่งหัวช้าง จนถึงจุดบรรจบแม่น้ำปิง ภายใต้โครงการศึกษาแผนหลักแบบบูรณาการเพื่อการบรรเทาอุทกภัยและภัยแล้งพื้นที่เฉพาะ Area Base เชียงใหม่ลำพูน ครอบคลุมสาระสำคัญประกอบด้วย หนึ่ง แผนหลักแบบบูรณาการที่ครอบคลุมถึงแผนยุทธศาสตร์ทุกระดับ สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาภาคเหนือในการบริหารจัดการน้ำอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนที่มุ่งเน้นการบริหารจัดการ อนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสอดคล้องกับความต้องการของทุกภาคส่วน สอง แนวทางในการแก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่ให้สอดคล้องกับแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปีทั้ง หก ด้าน สาม การมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายของพื้นที่ที่จะได้รับการบรรเทาภัย ทั้งภัยแล้ง อุทกภัย น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และคุณภาพน้ำ สี่ แนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ การใช้ที่ดินและผังเมือง การปรับตัวกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของอากาศ องค์กร กฎหมาย และองค์ความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ห้า แนวทางและโครงการแก้ไขปัญหา อนุรักษ์ และฟื้นฟูด้านสิ่งแวดล้อม หก การศึกษาวางโครงการเพื่อแก้ปัญหาด้านน้ำอย่างน้อย หก โครงการ เจ็ด การมีส่วนร่วมของประชาชน ทำให้ได้แนวทางการพัฒนาที่มีความมั่นคงยั่งยืน สอดคล้องกับวิถีชีวิต และความต้องการของประชาชน ลดความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น โครงการศึกษาแผนหลักแบบบูรณาการเพื่อการบรรเทาอุทกภัยและภัยแล้งพื้นที่เฉพาะ Area Base เชียงใหม่ลำพูน จึงเป็นการวางแผนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแบบบูรณาการทุกมิติในพื้นที่เฉพาะเชียงใหม่ลำพูน โดยยึดหลักการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมในภาพรวมของพื้นที่ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในการคิดและดำเนินการ เพราะเราต่างมีแนวคิดเดียวกันที่จะร่วมกันพัฒนาพื้นที่และก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน การเริ่มต้นในวันนี้จึงเป็นการสร้างชีวิต สร้างอนาคตที่มั่นคง สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุขอย่างยั่งยืนต่อไป